สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดเฮียนครับพี่น้องครับ เริ่มเฮ็ดเฮียนแล้วครับพี่น้อง เฮียนเป็นเฮียนลูกสาวครับนี่ก้อนอิฐครับ ก้อนอิฐรู้สึกว่าใหญ่อยู่ครับ <laughs> ก้อนอิฐใหญ่ครับ หนา15เซนครับ สูงก็20เซนนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ ที่เอาผ้าล้อมไว้ครับ ตอนนี้เริ่มเฮ็ดแล้วครับ นี่เป็นเฮียนลูกสาวครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งครับ เป็นอิฐมวลเบาครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ปูนเก่าครับก็ครับ ตัดครับตัดเราใส่วาง ห้องน้ำครับ ท่อครับ แหวกออกมาสิครับพี่น้อง วันนี้เป็นสายไฟครับ เดี๋ยวก็ ถึงน้อยก็ แหวกขึ้นมาพี่ครับพี่น้อง เอาสายไฟขึ้นไปครับ พวกนี้เป็นวังของน้ำครับ นี่ครับ ห้องน้ำ นี่สิเป็นวัง ห้องนอนครับ สร้างเพิ่งเฮ็ดมือหนึ่งครับ เดี๋ยวมือนี้ก็สิมาเฮ็ดดีครับ ยังก่อบ่ทันแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งครับ เดี๋ยวสร้างมากก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกจักเที่ยครับ แต่เขาสิบ่ยาวดอกครับคลิปนี้ นี่ก็ กดอิฐม้วนเบาครับ ชนิดยางหนาครับ <laughs> ก็ผ้าคลุมไว้ครับ ผ้าดางผ้ายางพุบไปครับ ฝนตกใส่ครับ เบิดไปแล้ว3กองครับ ยังบ่ทันเอามาอีก7กองครับ อยู่ร้านค้าครับบ่มีว่างๆครับพี่น้อง เฮือนเจ้าของยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกครับ <laughs> ปวดจอแล้ว นี่เป็นเฮือนเจ้าของครับ นี่เฮือนลูกสาวครับพี่น้อง มีเงินก็เฮ็ดใหม่อยู่ครับ รอเงินอยู่ ถ้ามีเงินยามใดก็สิเฮ็ด เพราะว่ามันปวดจอครับ นะครับ สั่งมาฮอดแล้วครับเนาะ เจ้ากำลังก่ออิฐอยู่ครับ ครับ ใส่เลยปาดเลยครับเนี่ย บรรยากาศ ปาดอิฐบนเบาครับพี่น้องครับ กำลังขนอิฐครับ ไปก่อครับพี่น้อง ครับก่อแล้วครับ นี่ครับเครื่องปั้นปูนครับ เครื่องปั้นปูน ปูนที่ปั้นแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวก็ไปก่อครับ อันนี้หัวหน้าสร้างครับพี่น้องครับ ผู้รับเหมาครับ <laughs> นี่ครับก็เจ้ากำลังก่อครับ
เขามีอย่าง ลวด
เลิศ เดี๋ยว ลองไปเลย หนักแท้พี่หนักแท้
เจ้าเคยก่อครับพี่น้องคนลางคนบ่เคยก่อครับ บ่เคยก่อก็เฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้อง ครับ วางลงเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามครับ ครับปิดคลิปลงส่ำนี้ครับ คลิปนี้ขอมาเย้าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย